สบายดีโอ้ยอีหยังนี่ มาทุกคนบิลลี่ว่าโดนเป็นคนป่าเลยทุกคนเบิ่งเสือนี่ทุกคน เป็นคนป่าเลยไปกินขนมไป มาทุกคนมา เดี๋ยวเพราะว่าบ่ได้มาโดนแล้วทุกคนเนาะเจออยู่ปะเจอข่อยปะ ซื้อไหนได้ ซื้อไหน <laughs> อายทุกคนเนาะมา มาเฮือนเพิ่นนี่ทุกคน เด้เฮือนน้องวิไลทุกคน อันนี้เฮือนเก่าเพิ่นที่เฮาได้ถ่าย <laughs> อันนี้เฮือนเก่าเพิ่นตัวนี้เป็นเฮือนใหม่ที่อ่าผู้อ่าใจบุญเพิ่นให้บิลลี่มาสร้างบ้านให้น้องวิไลนะตอนนั้นทุกคนเนาะเพราะว่าน้องวิไลเป็นลูกกำพร้าพ่อเพิ่นเสียเนาะแม่เพิ่นต้องเลี้ยงลูกทั้งสามคนทุกคนเนาะ จ้าบ่ขนมเนี่ย คันให้กินขนมแหละสิบ่เว้านำบิลลี่เลยทุกคนเลย อย่าอย่าอย่าเอามือ เอามือสบายดีด้วยสบายดีดู
ไม่ดี
สบายดีบางงามดูเอาบางงาม
ไม่ดี
สบายดีเออ <laughs> เอาอีกวันหนึงด้วยอีกวันหนึงนี่นี่นี่สบายดีสบายดีเออ
ไม่ดี
<laughs> พาทุกคนขึ้นมาบ้านทุกคนเดี๋ยวมาใส่ชุดบิลลี่จะเปลี่ยนชุดให้น้องวิไลก่อนทุกคนได้รถถีบน้องวิไลกับอันนั้นเป็นของห้างเลยทุกคน <laughs> เป็นจักรยานจักรยานห้างเลยเพราะว่าซื้อแต่ข้างก้อนโดนหมดเลยทุกคนเนาะ อีหยังอันนี้ของเจ้านี่ฮะ อีหยังอันนี้ <laughs> มาทุกคนมา อ่าเด็กหน่อยลายนี่ทุกคนเลย ใส่เกิดขึ้นบ้านน้องวิไลเลย ไอ้
สบายดี
สบายดีไอ้
สบายดี
แม่ไปใช้ อ่ะสบายดีกล่องดู
สบายดี
แม่ไปใช้แม่ไปใช้ บ่ <laughs> โอ้ยลืมไป และพี่ไหมแม่จะไปใช้ ไปให้โอ้ยลืมลืมบิลลี่ลืมทุกคน เราเอาภาษาลาวบ่เป็น เฮ้ยใจเย็นอย่ามาเอา <laughs> จับขนมไปก่อนเลยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก็คือเห็นขนมนี่จับไปก่อนเลยนะอยากกินป่ะ อยากกินขนมมาไปเปลี่ยนเสื้อไป นี่เกือบน้องวิไลทุกคน นี่ทุกคนเกือบน้องวิไล อ่ะใส่บังดู ใส่บังนี่ นี่
ครับ
ชอบไหน บ่มักบ่สีนี่ <laughs> อ่ะชอบบัง บ่เอาทุกคนบ่มักสีดำทุกคน
เราตาย
เป็นเป็นบ่มักคนบ่มัก อันนี้ได้สะ เออมักตัวนี้มักทุกคนมัก อันนี้เอาไว้ก่อนไว้ผักแม่กินเลย อ่ะเอาไว้ก่อน นี่ทุกคนบิลลี่ไปได้อ่ะเอาเสือมาเนาะให้น้องวิไลทุกคนเสือตัวนี้งามเลยวิไลยืนยืนดูสิเทียบเบิ่งนี่ตัวใหญ่ผมจัก นี่ทุกคน มอมแมมเบิด โอ้พอดี กางเกงได้สะ อยากได้ป่ะ อยากได้ป่ะขอบใจ เอฟ ซี ดูขอบใจก่อน
ใจ
อ่ะน้องดีๆน้องดีนี่นี่เบิ่งหน้าสีซ้อนนี่เบิ่งนี่ขอบใจซ่าๆเด้ออาทีมก้อนปองแป้งนี่ นบไหมขอบใจเออ
ใจ
<laughs> แบบคล้ายๆไปว่าพวกแบบ อยู่ป่าอยู่ดงดนยังว่านี่เพราะว่าบิลลี่บ่ได้มาดนแล้วก็เลยแบบบ่ได้ซ้อนน้องอะนะให้น้องสบายดีนะทุกคน เดี๋ยวสิเขาไปเปลี่ยนอ่ะ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้น้องวิไลกันทุกคนแป๊บหนึ่งทุกคน เดี๋ยวบิลลี่ขอเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งตอนนี้บิลลี่ก็ได้ใส่เสื้อให้น้องวิไลเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะก็หลังจากที่เฮาบ่ได้มาน้องวิไลก็เป็นคนป่าไปเลยเนาะทุกคนเนาะ ก็อยู่โดนเติบได้ที่เฮาบ่ได้มา อันนี้ชวนไผว่าตัวนี้วะ อ้ายผู้หนึงไปใส่อ้ายผู้หนึงนะ
ไปเล่น
ไปเล่น
เออ
เด้โมผู้นี้เว้าภาษาลาวเป็นแล้วทุกคนเว้าเป็นแล้วภาษาลาว เออเข้าใจน้อยหนึงบ่ได้นี่ภาษาลาว
เออ
เออ <laughs> โดยคันเพิ่นเว้าว่าโดยจังซี่เด้อ
โดย
เออโดยเพิ่นเพิ่นใหญ่เพิ่นเว้านำโดยจังซี่ โอ้เด็กน้อยเขาเจ้ามาเบิ่งทุกคนเลย อ่ะอย่าเพิ่มยานน้องติล่ะ วิไล วิไล ข่อยชื่อหยังเจ้าจื้ออยู่บ่ชื่อข่อย บิลลี่บิลลี่แม่นบ่บิลลี่บ่นี่ แม่นบ่ คิดฮอดบ่ ฮะ เอาขนมขนมมาดูเถอะ ขนมนี่นี่เอามาพี่ดูตัวนี้ตัวนี้ จำเออเอาพี่ดู เด็กน้อยก็ลายลีอยู่ข้างล่างสิเอาให้เขาเจ้ากินกะ ใช่จะเอายังไงเขาเจ้ากินทุกคนเลยมันหลายคนโพดมันบ่คู่กับขนมทุกคน นี่เด็กน้อยคนนี้เบิ่งสิแบ่งเขาจังไดวะ จะกินบ่นี่จะกินบ่ เห็นบ่อาแกะให้เด้อจ้ะ เอา ไปบ่ไปอยู่นำข่อยไปบ่ ไปบ่หลักพาตัวน้องวิไลเลยทุกคน <laughs> ไฟอันนี้มันยังหุ่งอยู่ป่ะท่า ยังใส่ได้อยู่
เออ
เออ <laughs> โดยสิ โดยเอองงผู้อ้ายงง
โดย
Nó tao là tối tối
<laughs> เออโดยโดย
phải.
เออแม่เราไปให้บ่ยะ
เออ
เออไปให้ผู้ ให้เขาจะปลูกข้าวนี่บ่
เออเราไปทาง
ทางให้ เออทุกคนแม่น้องวิไลออกไปให้เนาะ ไกลเติบบ่ตัวนี้หาให้ก็คือวิลลี่มาทุกทุกครั้งทุกคนมันสิมืดครึ้มเลยอยู่บ้านตัวนี้นะถ้ามาฮอดมื้อใดจะมืดครึ้มเลยทุกคนเพราะว่ามันอยู่ มันอยู่นะใกล้ๆอยู่ทางเวียดเนาะทางนี้จะอยู่ใกล้เวียดนามเลยทุกคน ใช้เบิ่งหน้าเซาเป็นซิวแล้ว
ตา
เซาเป็นซิวแล้ว เบิ่งเด็กหน่อยก็หลายคนอันนี้เบิ่งเอาขนมไปแบ่งกันเจ้ากินด้วยนี่ แบ่งจังไดว่าจะคนอันนี้
แต่ ai chứ
อ่ะตากล้องเอาไปแบยืนแบ่งเขาเจ้าพูละชิ้นสองชิ้นเด้อแกะแล้วก็แบ่งเขาเจ้าพูละ พูละเล็กพูละหน่อยแล้วแบ่งกัน ยื่นให้เขาเจ้าพูละสี่ห้าท่อนก็ยื่นให้รถ ไอ้สบายดีดู
สบายดี
มาได้ใช่อันนี้ค่ะ <laughs> นี่ทุกคน อ่ะยื่นให้เขาเจ้าแบ่งให้เขาเจ้าปองมันบ่คู่กัน กินข้าวแล้วไอ้กินข้าวแล้ว
กินเลย
แดด
กินข้าวแล้ว เออนี่ยังสุดนี่คือเปื่อนแต่บ่ได้ซักบ่ <laughs> ไปเล่นขี้ดินมาจากนี่ฮะ
แต่
ผู้นี้ใหญ่แหละทุกคนใหญ่แหละสองคนนี้
น่ะยาวจะไปทำยาวเออ
เออเออแบ่งแบ่งแบ่งเขาจะหลายคนทุกคน บิลลี่ก็
ได้กินยาว
บ่ได้ซื้อขนมมาหลายเนาะทุกคนเนาะซื้อมาน้อยหนึ่ง
เตะเตะเตะ
อยากว่ากินแล้วขนมเนี้ย
ก็ใช่ก็
กินบ่อ้าว อันนี้เอาไว้เอาไว้กินกับแม่เด้อขนมไข่เด้อนี่บ่
เออ
ตัวนี้หาเบิ่งนี่ตัวนี้แซ่บได้ตัวนี้ได้เคยกินบ่ ตัวนี้เคยกินแล้ว นี่เคยกินแล้ว บ่เคยกิน นี่ทุกคนบิลลี่ซื้อขนมไข่มาฝากน้องวิไล
ใจเด้อไปเฮ้ยไปไป
ฟ้องเบิ่งเด็กหน่อยหลายคนให้มันคู่กันนะให้เขาพลันสองอันนั่นทุก
มา
ยันโมคู่กัน
มาเข้ามา
จังซี่แหละทุกคนบิลลี่ไปบ้านนอกก็เนาะกะแบบว่า อยากซื้อขนมขนมไปแจกน้องๆอยู่บางเทื่อกะมันซื้อไปแล้วมันกับบ่คู่กัน เมื่อก่อนนะเขาเคยซื้อติดรถมากแบบว่าหลายเลยนะทุกคนเนาะแล้วเวลาเขาไปแจกแหละ อ่าเขาเจ้าจะมาหุ่มต่อแถวเอาเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ติเนาะก็ทุกคนเพิ่นก็อยากได้เนาะทุกคนเนาะอยากกินเฮาก็เฮาก็อยากให้ทุกคน แต่ว่าเฮาให้ไปแล้วบางครั้งมันก็มีปัญหาอะไรทุกคน คือสมมุติว่าเฮาแจกขนมนี่ แจกปุ๊บนี่ขนมมาเอามารถหนึ่งเนาะทุกคนเนาะตอนนั้นบิลลี่ซื้อประมาณสองล้านบ่ขนมตอนนั้นบิลลี่เต็มรถเนาะบิลลี่มาแจก แจกแล้วก็บัดนี้แจกปุ๊บแล้วเขาเจ้าก็ต่อคิวเข้ามาเอาผู้ใดได้แล้วก็อ่าวนมาเอาอีกเทื่อนึงเนาะบางคนที่บ่ได้ก็คือบ่ได้ไปเลยนะทุกคน และเขาเจ้าก็เว้าให้บิลลี่ <laughs> เพราะว่าอันน่ะแจกบ่คู่กัน โอ้ยเขาเจ้าก็เว้านั่นนั่นนี่แหละบิลลี่ก็เลยบ่แจกเลยเนาะตอนนั้นบิลลี่ก็เลยตัดลบคลิปตัวนั้นออก เพราะว่าเอ่อเอ่อยันยันถึงดราม่านะทุกคนเนาะอันนี้บิลลี่เว้าสู่ฟังคร่าวๆเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าแบบว่า คุมื้อนี่ถามว่าเฮายังไปคือเก่าบ่ก็ไปคือเก่าแหละทุกคนแต่ว่าดนๆไปเทื่อนึงเนาะเพราะว่า ดนๆบิลลี่จังไปเทื่อนึงเพอบิลลี่บ่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ช่วงนี้บิลลี่อ่าไปเบิ่งบ้านให้พ่อเนาะเพราะว่าแม่แม่ลินเพิ่นให้ไปจอบเบิ่งบ้านเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นกำลังสร้างบ้านให้พ่อเนาะทุกคนก็เป็นแม่บุญธรรมของบิลลี่แหละ อีกบ่ดนทุกคนแม่บิลลี่เพิ่นสิมาเมืองลาวเนาะแล้วก็บิลลี่สิอ่าถ่ายให้ทุกคนได้เห็นว่าผู้ใดเป็นอ่าแม่ฮักบิลลี่แน่เนาะแต่ว่าก็มีสองสามคนแต่ว่าเพิ่นสิ เพิ่นอยู่คนละบ่อนกันเนาะทุกคนเนาะ <laughs> แอนแก่นนะเออ อันนี้อันนี้หันกินข้าวกับหยังกับมื้อเช้านี่ใช้แนวกินมาเบิดแล้ว ฮะ เบิดแล้ว เออเบิ่งเจ้าคือจะจอยโซๆ เป็นหยังจะบ่สบายบ่ ฮะ เบิ่งเจ้าก็อยากจะจอยโซๆผู้นี้กินอย่างเดียวเลยทุกคนแบบบ่สนใจเพิ่นเลยนี่ กินอย่างเดียวเลยน้องวิไลแซ่บบ่ แซ่บบ่ เมื่ออยู่น้ำข่อยเนาะโอเคเดี๋ยวสิเอามือค้างไว้เด้อ <laughs> อันนี้เอาให้ตากล้องเนาะ <laughs> กินบ่ตากล้องสบายดีเพิ่นแน่บ่
สบายดี
ตากล้องเนาะทุกคน อันนี้ก็น้องในบ้านแหละไปนำกัน เอาเขาไว้ตัวนี้ไอ้เอาเขาไว้ให้แม่กินน้ำเด้อเอาไว้ให้แม่เอาตัวนี้เอาไว้ แซ่บบ่ไปไล่แซ่บมึงดูไอ้กินมึงดูหนึ่งกินนะ นั่นหนึ่ง โอ้ยคอกินก็บ่ให้กินมานี่ <laughs> ทุกคนเอ๊ บางสิขอกินน้ำอ้ายนี่อ้ายขอกินในอันหนึง นี่ไล่ขอในอันหนึง บ่แม่นข่อยขอกินน้ำเจ้าจะมาจับกินของข่อย <laughs> บ่ให้กินทุกคน เอ้าคือบ่ให้กินฮะ เป็นหยังคือบ่ให้กินลูก ฝนก็บ่ตกดอกทุกคนยามนี้เพราะว่า อ่าบ้านของเพิ่นเนาะก็แบบว่าสร้างแบบดีเลยนะทุกคนแบบดีเลยเพราะว่าไม้ก็ เป็นไม้ที่แข็งเนาะที่เราสร้างนี่ แต่ว่าบ้านน้องวิไลก็บ่เว้าถึงดีกว่าเพราะว่าเราสร้างหลายรอบแล้วก็คือแบบว่า เรามาถ่ายหลายรอบแล้วนะ <laughs> บ่แม่นว่าสร้างหลายรอบทุกคน ก็แบบมาถ่ายหลายรอบแล้วเนาะรีวิวบ้านอิหยังก็รีวิวไว้แล้วบ้านน้องวิไลเนาะทุกคนเนาะ ก็พี่น้องก็คือสิฮู้จักกันดีแหละน้องวิไลเพราะว่าช่วงที่วิลลี่มาถ่ายคลิปน้องวิไลช่วงนั้นก็รู้สึกว่าโอ้ยคนเบิ่งหลายเติบได้ตอนน่ะ ช่วงแรกๆนั่นทุกคนเนาะ มากินแน่นึงไว้ไว้ไว้สิเมื่ออะไรได้นี่เมื่อปะได้นี่เออ ไปเมื่อได้วันนี้ได้ เมื่อปะจะได้ ได้ กินบ่ เมื่อเด้อ จะสิเมื่อนำบ่ รอ <laughs> บ่ ผู้ใดเว้าภาษาลาวเป็นจะเว้าเป็นบ่ภาษาลาว
เป็น
บ่เอาบ่เป็นยังไงเว้าอยู่นี่ <laughs> เว้าเว้าเป็นอยู่ว่ะ ภาษาลาวนั่น เว้าบ่เป็น แม่แม่เจ้าได้พ่อใหม่แล้วได้พ่อใหม่แล้ว ยังบ่ทันเอาบ่ เออทุกคน วิไลเจ้าได้พ่อใหม่แล้วบ่ ฮะ ห่วยได้ในไส <laughs> ในไสพ่อใหม่จ้ะเนาะเบิ่งดู
อ้ำ อ้ำบอก
บ้านได้แล้วพ่อใหม่เจ้า
อาจารย์ไหนอะห้าม
กินอย่างเดียวเลยทุกคนเลยบ่สนใจนำไผเลย
ไหน
โอเคทุกคนเนาะมื้อนี้ก็เฮาก็บ่ได้อิหยังหลายเด้อทุกคนก็ถือแบบต่างแบบพาพี่น้องมาเยี่ยมยามน้องวิไลเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็สิเมื่อซะก่อนซื้อขนมมาฝากให้ซื่อบ่มีหยังหลายทุกคนแล้วก็เอาเสื้อมาให้น้องเนาะกับเกิบเกิบนี่สิใส่บ่นี่เกิบนี่วิไล สิใส่อยู่บ่เกิบนี่เอาบ่ มันบ่เอาให้อ้ายจะให้ใส่มึงดูพอดีบ่อ้าย ผู้นี้คือสิพอดีมั้งผู้นี้คือสิใหญ่โพดทุกคน หาดน้อยโพด
จะไปยะ
น้อยโพด เออน้อยโพดบ่พอดีสั่งขนมวิไลนี่พอดีทุกคนแต่ว่าเราบ่ใส่ เออเดี๋ยวเราก็ใส่ บ่ใส่ บ่อยากได้ บ่อยากได้บ่ โอ้ เอาเมื่อได้ซะเด้อ หาเอาเมื่อก็บ่ให้เอาเมื่ออีก จังไดวะน้องวิไลนี่ ไปเมื่อไปไปส่งก่อนไป ไปไปส่งอยู่รถไป ไปลุก ไอ้ลุกไป <laughs> ทุกคน
อ่าไอเน็ต
แอบทุกคนเดี๋ยวสิให้น้องวิไลไปส่งอยู่รถเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าบิลลี่สิออกเมื่อแล้วทุกคน ไปนำทางเจ้าน่ะนำทางคน สิพาไปสายนำทาง คนกินขนมลีลากินขนมค่ะทุกคนเลย อ่ะลงลงลง ไปไป
มาไอตายแกบอกบอกได้
รถถีบกับเพ่บ่แล้วทุกคน อันนี้ อันนี้รถถีบเพิ่นเนาะรถถีบน้องวิไลที่ซื้อให้ใหม่ๆตอนนั้นทุกคน ตอนนี้หันเป็นเศษเหล็กแล้วทุกคน เพ่แล้ว เพ่เบิดเลยทุกคนเลย แล้วก็ อันนี้ต้นมะม่วงเนาะแม่เพิ่นปลูกต้นมะม่วงไว้ทุกคน แม่เล่าใครแน่คันแม่เราอยู่ใครแน่เพราะว่าเราเว้าภาษาลาวเป็นทุกคนแต่ว่าเพิ่นนี่เว้าภาษาลาวบ่เป็น แล้วก็เลยแบบเว้าบ่เข้าใจกันแน่เพราะว่า น้องนี่ก็ยังน้อยอยู่นะทุกคน ผู้ใหญ่นั่นอีกประมาณปีสองปีน่าจะเว้าเป็นทุกคน วิไล มาพี่ดู ใช้รถถีบตัวซื้อให้อยู่ใช้รถถีบนะใช้รถถีบเจ้าเด้ มา วิไล รถถีบเด้ อยู่ใช้รถถีบนะ จักรยานอยู่ไหน <laughs> บ่ซนนะทุกคนนะกินอย่างเดียว ทุกได้ลูกอย่าแค้นนะแม่ โอเคทุกคนเนาะบิลลี่กะสิอ่าเมื่อก่อนเนาะทุกคนเนาะสิได้จบคลิปแต่เพียงซ้ำนี้ทุกคนมาพี่มา <coughs> สำหรับผู้ใดที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้บิลลี่ด้วยทุกคนเด้อ ตัวนี้ก็กินอย่างเดียวเลยบ่ว่าหยังเลยทุกคนเลยเห็นว่าบิลลี่บอกว่าว่าถ้าว่ามาปุ๊บแหละถ้าได้ขนมมาให้เพิ่นแหละซำลิงได้กล้วย บ่ว่าน้ำเฮาเลยทุกคนกินอย่างเดียวเลย หยุดหยุดหยุด <laughs> มากินแน่ ได้ เฮ้ <laughs> โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ให้แน่คนละไลค์ทุกคนสำหรับผู้ใดที่อยากอ่ะ donate เนาะ donate ให้บิลลี่เนาะเป็นสปอนเซอร์หรือว่าค่าน้ำค่าในก็สามารถอ่าเบิ่งใต้คอมเมนต์ทุกคนเนาะมันบิลลี่มีช่องทาง donate หรือว่าช่องทางเป็นสปอนเซอร์หรือว่าช่องทางการให้เนาะแล้วแต่ เอฟ ซี donate เนาะทุกคนเนาะอ่ากะ ใต้คอมเมนต์ได้เลยเนาะทุกคนเนาะก็ขอขอบใจทุกคนที่ donate ให้คนละห้าคนละสิบขอบใจหลายๆทุกคน สำหรับผู้ใดที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยทุกคนเลยเนาะวิไลเนาะ โอเคทุกคน กะขอบใจหลายสบายดีเพิ่นก่อน
สวัสดี
บ่แม่นสองมือ <laughs> เดี๋ยวกินขนมเลยสบายดีมือเดียวเลยเอามาพี่ขนมนะ สบายดีด้วยสองมือ
สวัสดี
สบายดีไหมสบายดีสิ เอาไหมไปเลยเอาไหม สบายดี
สวัสดี
เออเอา โอเคทุกคน <laughs> สบายดีทุกคนบ๊ายบาย ไปก่อนเด้อบ๊ายบายไป น้องวิไลไปส่งไหนทุกคนย่างไปส่งคนแล่นไปก่อนละถ่าก่อน ไปก่อนนะทุกคนเลย วิไล จะสิไปส่งข่อยบ่ สิไปส่งข่อยยืนรถ โอ้ยสิย่างไปส่งไหนทุกคนเลย กูจักความในเด็กหน่อยอยู่พี่ทุกคน ไปแล้ววิไล สิไปส่งฮอดรถพุ่นบ่ ฮะ เอาเอาย่างไปซะไป ไปนำทาง ย่างไปก่อนนะทุกคน <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปส่งแล้ว สิมาส่งอยู่เฮือนพุ่นบ่ เพราะว่าทุกคนน้องวิไลแบบย่างมาส่งเลย ฮอดรถเลยทุกคนย่างมาส่งฮอดรถเลย เฮ้ยฮ้อนทุกคน มืดแต่ฮ้อนฮ้อน สิเมื่อน้ำบ่หรือว่าจังได ทุกคน สิเมื่อน้ำบ่หรือว่าจังไดสิเมื่อน้ำบ่ โอ้ยให้ใจเมื่อน้ำ <laughs> พอดีแม่เจ้าหายข่อย สิมาอยู่น้ำข่อย บ่ โอ้ยแม่ก็หายเลยมาอยู่น้ำไผสิอยู่เบิ่งแม่ซะไผสิเบิ่งแม่วิไลเมื่อ บ่ วิไลนะสิเบิ่งแม่
แล้วตี
เมื่อเด้อเมื่อเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยอีหยังอีก <laughs> อยากเมื่อน้ำบ่ ฮะ วิไลอยากเมื่อน้ำบ่ <laughs> งานเข้าทุกคนวิไลอยากเมื่อน้ำบ่นี้อยากเมื่อน้ำบ่
บ้า
โอ้ยเอาประตูก่อนจ้ะ ตั้งยางมาพี่
เขามั่งเงิน
อยากเมื่อน้ำบ่ เบิ่งแม่เด้อ อันนี้เงินเนี่ยเอาไว้ซื้อกินนี่ <laughs> จะเบิ่งหันมีจักใบนี่จะเบิ่ง ใช้อายได้อายไปใช่ละ
ไอ้ตาไอ้ปากงิน
เอาอายบ่ได้มาซ้ำ
นี่ไอ้
เอา ใส่
เด้เชื่อชีเด้
มาพี่อายนะมาเอาเงินนี่ไว้
ป้าไอ้ตาไอ้ไอ้นี่
อันนี้เงินสามพันเนี่ยเอาไว้ซื้อกินเด้อ
เออ
ไปซื้อกินน้ำกันกับน้องกับอายพร้อมเด้อ
ป่ะ
ไปพาน้องเมื่อไหม อยากเมื่อนำบิลลี่ทุกคน
ฮาราบาเต้ ฮาราบาเต้
มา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 พี่มาพี่มาพี่มา
ฮาราบาเต้
เปล่าเปล่าอยู่แต่เราเปล่าเราเราเรา
มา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 ไปไปไป ให้แล้วทุกคน <laughs> โอ้ยแล้วให้แล้วให้แล้ว อยากเมื่อน้ำเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยตายแล้ว อ๋ออ๋อเด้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 อไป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 เออไปไปอยากเมื่อน้ำทุกคน โอ้ย <laughs> อาจับดูตะกอนจับดู
เดี๋ยววางอันไหนกันเลย
ไปไปเงี้ยเงี้ยเช็ดน้ำตาเช็ดน้ำตา มามามาพี่มา
งามาเนี่ย
อ่าทุกคน
เมื่อกี้
ก็คือว่าจากเมื่อน้ำบิลลี่ สงสัยกินขนมอะไรจากเมื่อน้ำเนาะ นะ <laughs> แบบย่างขึ้นมาคิดว่าคิดว่าสิไปส่งเลยทุกคนจากเมื่อน้ำเลย
ว่าง
ใช้แล้วเงินเด้เงินเธอไว้ได้ซื้อขนมเด้อ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้กะกดไลค์ให้น้องวิไลเด้อทุกคนเด้อกะเดี๋ยววิลลี่จะคุยกับน้องวิไลกันเนาะทุกคนเนาะเออ <laughs> เพราะว่าคันเอาน้องวิไลเมื่อนำก็ได้อยู่แต่ว่าแม่เราบ่อยู่ทุกคนแม่เราบ่อยู่กะเฮากะจันแม่เพิ่นมาแล้วหาน้องวิไลเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสินั่งเล่นน้ำน้องวิไลก่อนจังน้อยจังเมื่ออย่าเราคิดฮอดเฮาเฮามาโดนแล้วจังมาโอเคบ๊ายบาย